พุทธเจ้าหนึ่งครั้ง พระปัจเจกพุทธเจ้ารู้จักไหม เคยได้ยินไหม
พระที่สำเร็จอรหันต์แล้ว
เป็นพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่เสด็จไปตามสอนใคร
พระพุทธเจ้า
ท่านจะอยู่อย่างนี้ท่านอย่างนี้ใครอยากมาสอนกันมาเอง ถ้าไม่เสด็จไปอย่างพุทธเจ้าของเรา บำเพ็ญบารมีน้อยกว่า ให้ทานกับถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้ง มีอานิสงส์ไม่เท่ากับถวายทานกับพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ปกติความเข้าใจเราเนี่ยถ้าหากไม่มีโอกาสถวายทานพระเจ้า สักครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าดีใจมากเลยอานิสงส์มากที่สุดเราเคยอาจจะคิดอย่างนั้น แต่พระเจ้าตรัสเองว่าถวายทานกับพุทธองค์100 ครั้ง มีอานิสงส์ไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง สังฆทานไปถึงทานที่ถวายพระสงฆ์ทั้งโลกเลยมีพระเจ้าเป็นประธานนะ แต่ถ้าหากเป็นสมมติสงฆ์อย่างนี้ มีร่างกายเนื้อเนี่ยต้อง4 องค์ขึ้นไป ใช้ร่วมกันกินร่วมกัน4 องค์ขึ้นไปจึงวันนี้ที่ ใส่ซองมาเป็นปัจจัยและถวายพุทธรูปผ้าไตรของบริวารเหล่านี้เพราะว่าหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพี่เนี่ยรู้จักพ่อฤาษีใช่ไหม
ค่ะ
เขาเสียงดังที่บอกว่าบางองค์บางคนที่ตายไป แล้วต้องการพุทธ
Man sieht, wer da gelandet ist.
รูป บางคนต้องการผ้าไตรจีวรต้องการของบำรุง บางคนก็ต้องการของกินของใช้บางคนก็ต้องการน้ำ มีน้ำไหมเนี่ย มีน้ำน้ำนี่ ต้องมีเพราะว่าบางวิมานที่เป็นเทวดาเป็นพรหมไม่มีน้ำใช้ ถวายน้ำจึงจะมีน้ำใช้คือมีสระน้ำอยู่ข้างๆวิมาน เคยได้ยินไหมเวลาคนตายแล้วฟื้นหาน้ำใหญ่เลยสร้างโน่นสร้างนี่ขุดบ่อน้ำสร้างแท้งน้ำพอขึ้นไปไม่มีน้ำกิน ขอใครเขาก็ไม่ให้เพราะไม่เคยทำบุญด้วยน้ำไว้ นี่อานิสงส์ไม่เหมือนกัน ถ้าผู้ตายที่เป็นสัมภเวสีเปรตสุรกายรับบุญเหล่านี้แล้วจะทำให้เขามีความสุขขึ้น ถ้าบางคนเขามีกรรมน้อยเหลือกรรมน้อยแล้วไปเป็นเทวดาเลย อานิสงส์สังฆทานใหญ่มากนะ แล้วก็พวกสัมภเวสีส่วนใหญ่จะเสื้อผ้าตายชุดไหนก็ใส่ชุดนั้นแหละเก่าแล้วเก่าอีกขาดแล้วขาดอีก ถ้ารับบุญจากผ้าไตรปุ๊บจะทำให้เสื้อชุดใหม่ทันที เนี่ยอานิสงส์ของผ้าไตรจีวรนะ ส่วนเทวดาและพรหมนั้นถ้าหากได้รับอานิสงส์ของพุทธรูปจะทำให้มีรัศมีกายที่ตัวเองสว่างไสว ยิ่งกับสปอตไลท์แสงสว่างออกเปล่งประกายนะ ข้างบนเขาวัดบารมีด้วยรัศมีกาย ใครรัศมีกายยาวมากผู้นั้นมีบารมีมาก เขาไม่วัดกันด้วยเงินด้วยทองแบบเราวัดด้วยรัศมีของกายคือบุญน่ะบุญมากรัศมีกายก็มาก ผ้าไตรจีวรทำให้มีเครื่องประดับเป็นทิพย์มีชฎามีสังวาลมีสร้อยมี ทับสวงอะไรเนี่ยสวยงาม ส่วนของกินของใช้ทำให้ร่างกายเป็นทิพย์ผิวพรรณสวยงาม น้ำทำให้มีสระโบกขรณีนี่คืออานิสงส์ ให้ทำอย่างนี้เพื่อให้เราทำเราได้ก่อน แล้วเราอุทิศส่วนกุศลอีกทีหนึ่งเขาก็ได้ตามที่ต้องการนะ เดี๋ยวทำแล้วจะถวายอุทิศส่วนกุศลอีกครั้งหนึ่งนะ งั้นเมื่อเข้าใจสังฆทานแล้วเราจะได้มีความชื่นใจ ถึงมีเงินน้อยเงินมากถ้าได้ถวายสังฆทานแม้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเกิดชาติใหม่ คำว่ายากจนเข็ญใจจะไม่มี สถานที่ใดที่ลำบากยากแค้นเราจะไม่เกิดณที่นั้น นี่คืออานิสงส์สังฆทาน ยกตัวอย่างคนคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิง อายุสัก 7-8 ขวบมั้ง ตามยายไปถวายสังฆทานที่บ้านเกาะหลังยายไป ถวายสังฆทานครั้งเดียวกลับไปบ้านไม่กี่ปีก็ตาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร
พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลายโปรดรับ
ขอพระสงฆ์ทั้งหลายโปรดรับ
พระพุทธปฏิมากร
พระพุทธปฏิมากร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมด้วยของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ที่วัด ชุดแบบนี้ มีพุทธรูปหน้าตัก9 นิ้วผ้าไตรของบริวารให้ผาติกรรมชุดละ25 ยูโร ผาติกรรมหมายถึงว่าซื้อของวัดซื้อของสงฆ์ มันสะดวกหน่อยถ้าซื้อข้างนอกมาเนี่ยมัน25 ยูโรไม่ได้หรอกเกินนะ ที่เมืองไทยเนี่ย 8,000 อันนี้ก็1,000ของอีกเห็นไหมเกิน ผาติกรรมถึงซื้อของวัดเวียงใช้ในวัดนี่แหละ แล้วก็นี่ได้กี่เท่าไหร่จ๊ะ
55ค่ะ
55ก็2ชุด
ยกสองครั้งนะ
มาร่วมกัน ยก
ช่วยมารวมกันช่วยยกพระนะ
ต่อกันได้เลย
จับต่อกันต่อ
ยกช่วยยกยกแรงๆสูง
วางลงวางลงนะ มนต์ค่ะ
ไอมัน
สองข้างสองข้าง นี่กล่องด้วยนะ
กล่องด้วย
ยกด้วย
ยกจับจับจับ
จับ
จับสองมือ
สาธุ เห็นหรือยังว่า ถึงแม้มีเงินไม่ครบ25 ยูโรเรามี5มี10เราก็สามารถถวายชุดใหญ่ได้เพราะรวมกัน
รวมกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใคร
คนไทย
หนังสือธรรมะไปอ่านนะ มีกี่คนนะฮะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ได้กันหมดแล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอ
เหมือนกัน
ชื่ออะไรครับ
ไม่เหมือนเนี่ยไม่เหมือนคอ
ไหม
ไม่เหมือน
ใครไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ใครไม่เหมือน
คอด้วยค่ะ
ผมชื่อแพทริกครับ
ไปดูายแล้วฟื้นหรือยัง
ต ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะเหลือแต่หนังสือ
ยังไม่ได้พระ
ใครยังไม่ได้
แต่ยังไม่ได้
สามใช่ไหม
วันนั้นหนูซีดี
ซีดีแล้ว
องค์เล็กๆยังไม่ได้เลย
เอา
เอามาเอามีค่ะ
เรื่องอื่น
ซีดีไม่ใส่แล้วนะ
เรื่องเดียวเรื่องนี้ดูยังอาฟังยังไงฮะ ไปพบ เทวดาที่สำนักพญายม
ที่ต้องเกิด
อ่ะเอามาแจกกันนะ มีสอง
ตายแล้วเกิดใหม่
มีเครื่องคอมพิวเตอร์ไลฟ์แจกกันได้
อันนั้นแต่ที่หลายค่ะ อันนี้ของคุณทองขนม สอง
อันนี้
ให้ป้าติ๊ก
พติเทียบ
ป้าติ๊กถวาย เอานี่ใส่ไปอีกอย่างละซองข้างๆนะ องค์ละซอง
องค์ละสอง
แยกสิแยก ถวายรวมเลย แยก
ใส่ซองใส่ผ้าใส่ย่าม
ท่านจับเองหรือเปล่า
ใส่ย่าม
สาธุฟิงคลึกฟิงเกล
ขอให้มีความสุขคติ
เริ่มเลยความสุข
ทองไหลมา
รางวัลที่สองที่ติ๊กเอาไปรางวัลที่หนึ่งอ้อยรับนะ
ใช่
นี่เมื่อเราได้บุญแล้วเนี่ยเราจะเก็บคนเดียวมันก็ได้อยู่ แต่ว่าถือว่าเป็นคนใจแคบ งั้นเราได้บุญแล้ว 100% เราก็ควรจะให้คนอื่นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติที่ตายไปแล้วเขาลำบาก เขาขอจากคนอื่นก็ไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่ให้อยู่แล้ว งั้นต้องเราทำให้ญาติเราจึงได้ นั้นเดี๋ยวเมื่อทำบุญแล้วก็เดี๋ยวจะอุทิศส่วนกุศลให้นะ แต่ไม่ให้ญาติอย่างเดียวเราให้เจ้ากรรมนายเวรเราด้วยรู้จักไหม เจ้ากรรมนายเวรคือกรรมของเราที่ทำมาแล้วนั่นเอง ให้ผลตามมาทำให้เราเดือดร้อนทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้เราวุ่นวายมีปัญหา นี่คือกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรนะเดี๋ยวถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน
มีพระพุทธปฏิมากร
มีพระพุทธปฏิมากร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร
พร้อมด้วยของที่เป็นบริวาร
และถวายปัจจัยส่วนองค์แด่พระสงฆ์
และถวายปัจจัยส่วนองค์แด่พระสงฆ์
มีที่ดินไหมไม่มี
ที่ดินก็มี
แดงถวายที่นี่
ทาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏทันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ชัยสิท
ธิทานังลาภังสนธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ คังพุทธิจยัสสวาสันตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภาวตุสัมธัมมังคลัง
ปีน
So, jetzt mein Riesenschwapp hier
ปีน
mit der Kamera
มาใหม่
abgefangen.
ร้อยมิตรร้อยมิตร
Meine Güte.
สงกรานต์
Hätte ich heute früh gar nicht duschen müssen.
ที่ฮันเล่ 11 เมษา
11 เมษาบอกเลย
After April wir haben so thailändische Neujahr.
สงกรานต์ สงกรานต์
ที่13
ที่13 Aber in dieser Thailand Temple wir machen erst am 11.
11 วันอาทิตย์
มีสมาชิกจดยังเนี่ยได้จดหมายมาให้
เราฟังเราเหนือ ใช่ไหม อีสานหรือเหนือ Phu Wiang เหนือไม่ใช่ Phu Wiang เหรอ
ตอนลูกสาวเกิดได้ชื่อคุณไทย
เอาลิซ่ามา
Ohne zu stutzen.
งานนี้
หันกลับก็จะง่ายกว่า บันได หันกลับมา
ไปเลยช่างทำ
Ja.
ถึงเลยนะ จะห่างไปแล้วจ้ะ
Mhm. Ich glaube, das ist auch die Farbe, die sie da in meinen Autos hängen haben. Ups. Ja, die Bordsteinkante.
แล้วจบทิ้งว่า ดูไปว่าฝนตกตลอด ตกก็ช่างหมด
ติดยังไม่ต่อ
ตก เป็นที่จบ ไม่ใช้แล้วจ้ะ
Aufpassen, dass ich hier nicht überfahren werde.
ห้ามเช็ด
Genau an der Straße.
ห้ามเช็ด
ต้องหาป้ายไม้นะชัดเจนนะแต่
ป้ายดีกว่าทองเหลืองหรือว่า
Da jetzt, aha. Das ist wahrscheinlich so ein Tempel. So. Ich hoffe, dass nicht wieder die Kamera was abkriegt.
มีคนนวดสองคนสามคนเหรอ
มีสองคนจ้ะ คนอ้วนกับคนผอม
Ja, eine Dreiviertelstunde. Bis nach Wiesbaden. Ich hätte mir nicht gedacht, dass es heute so stressig ist.
So, Dodo bringt gleich die Mönche wieder heim. Warten schon im Auto. Und dann kehrt vielleicht mal ein kleines bisschen Ruhe ein. Das war hier wie im Taubenschlag. Ich weiß gar nicht, was ich zuerst machen sollte. Termin verteilen, Tee kochen, Essen holen, Flyer verteilen. Und der Dodo ist derweil hin und her gefahren.